นี่ครับ มาแล้วครับผู้ร่วมทริปของเรา Hi นี่ น้องเมนดีครับ
เดี๋ยวโทรหาแม่กูแป๊บ
ทำไม
กูเปิดได้เป็น
<laughs> นี่เปล่าคลิกเซนเซอร์หรือเปล่าฮัลโหลแม่เปิดไง อ่านั่นแหละ เฮ้ย มันเคยเป็นเซลล์ขายรถหรือเปล่า เฮ้ยกีตาร์มาจริงเหรอ
ถ้าใครจะเอาขึ้นไปก็คือต้องเป็นคนแบกนะคะ
มันบอกว่า ถ้าจะเอาขึ้นไปมึงต้องแบก
อ้าวเหี้ยแล้วไง ไปเดินทางสู่ ภูสอยดาว ประการ
มึงคิดดูว่าต้นมันขับข้ามจากขอนแก่นมาหล่มสัก
เพชรบูรณ์อ่ะ
มันใช้เวลาชั่วโมงเดียวไม่ถึงชั่วโมงอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงรีบไปไหนวะ
กูก็
ดีไม่ช้างไม่ตัดหน้า
เหี้ยเคยเจอเคยไปกับมันนี่แหละ
เออ
แล้วช้างตัดหน้า
กูตื่นเลย
เราจะไปไหนกันต่อครับ
จะไปโลตัส
โลตัส
ไปซื้อของ
เอ้าแล้วไม่ได้ไปตลาดเหรอ
มันอยู่ตรงข้ามกัน
อ๋อ
อ่า
จากพิษณุโลกเรามาที่ตัวอำเภอชาติการครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะซื้อของเมื่อกี้จากพิษณุโลกมาชาติการใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆครับแล้วเดี๋ยวเราจะซื้อของที่ตัวอำเภอชาติการนะครับแล้วก็เดินทางกันต่อไปที่อุทยานแห่งชาติครับผมนี่เปลี่ยนคนขับแล้ว
จอจอรถไหนว่าไงนะ
เมนูของเราคืออะไร
กูไม่ใช่พ่อครัวดิ
แล้วใครพ่อครัว
นี่ไงพ่อครัวแม่ครัว
จริงสิเขาเปิดจีสิ
ครัวแม่ครัว
อี
คือหาอะไร
หากาแฟ
หากาแฟ ชีวิตมึงนี้นะ นี่คือเวลาตีสี่ มึงจะกินกาแฟทุกๆชั่วโมงเลย เชฟครับเมนูที่เราจะทำกินคือเมนูอะไร
จะกินผัดกะเพราอ่ะ
ผัดกะเพราเหรอกินผัดกะเพรานี่คือสภาพคนจะไปเดินป่านี่ให้ดูสภาพ
พ่อครัว
หัวข้อในการถกเถียงก็คือข้าวหนึ่งกิโลกับคนหกคนพอหรือเปล่า
ยังวะ
เมนูอะไรครับ
มาร้านเดียวกันนี่
อันนี้คือเอ่อซอสกินกับไข่เจียว
เป็นเมนูคลาสสิก เครื่องปรุง อาหารเที่ยง ไปกันต่อที่
อช
อชภูสอยดาวอุทยานแห่งชาติภูสอยดาวไปกัน
แต่ก็เรียน เราเจ็ดรถเราหกคนใช่ไหม
คนละกี่บาท
คนละสี่สิบคนละเอ๊ะรถคันละสามสิบบาท
ค่ารถใช่ไหม
อืมแต่ว่าค่ากางเต็นท์อ่ะคนละสามสิบบาทสองวันก็หกสิบบาท
ถึงแล้ว อุทยานแห่งชาติภูสอยดาวนะครับ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นิยมเดินทางมาโดยการที่มาลงที่พิษณุโลก แล้วก็อาจจะต่อรถที่เขามีรถรับส่งเฉพาะมาที่ภูสอยดาวเลย หรือไม่ก็บางคนก็จะต่อรถมาที่ชาติการก่อน ซื้อของแล้วก็ต่อมาที่นี่อีกทีหนึ่งนะครับ ใช้เวลาเดินทางครับจากกรุงเทพมาพิษณุโลกประมาณ ห้าชั่วโมงครึ่ง แล้วจากพิษณุโลกมาชาติการอีกหนึ่งชั่วโมงครึ่ง จากชาติการมาที่อุทยานอีกหนึ่งชั่วโมงครึ่งครับ เดี๋ยวเรารอเขาเปิดให้ลงทะเบียน ในส่วนของลูกหาบเห็นบอกว่าลูกหาบกิโลละห้าสิบบาทใช่ไหม
สามสิบ
กิโลละสามสิบ
สามสิบบาท
ถ้าแบกคนได้ไหม
ชุดใส่
ลืมเอาชุด
ลืมลืมถุง ลืมถุงชุดใส่ขึ้นแล้วก็เข็มขัดมา
เดินป่า เยี่ยม
เข็มขัด
ระหว่างรอลงทะเบียนก็คือเดี๋ยว
นี่เดี๋ยว มึงนี่ไง
เราจะ อาบน้ำที่ห้องน้ำหน่อยครับ อาบน้ำเสร็จเตรียมของแยกของที่ลูกหาบจะต้องแบกรอลงทะเบียน
มีกล้องอะไปกล้องเร็ว
เพื่อนร่วมทริปตอนนี้ระบบยังไม่เปิดทำการนะ อุทยานจะเปิดให้ลงทะเบียนประมาณแปดโมงนะครับผม ก็ค่าใช้จ่ายก็เป็นคนละสี่สิบบาทในการกางเต็นท์นะครับ เช่าเต็นท์ก็มีนะครับนี่ แล้วก็ตรงนี้เป็นข้อควรปฏิบัติก่อนเดินทาง ก็มีเรื่องเสบียงเสื้อผ้ารองเท้าหมวกต่างๆนะครับ หรือว่านี้รวมเต็นท์อุปกรณ์ หนึ่งพัน บาทกับ หนึ่งพันหกร้อย ไฟทางหกสิบ กาต้มน้ำสามสิบ หม้อสามสิบ ถังสิบบาท ขันสิบบาท ผ้าใบห้าสิบบาท ข้าวไข่เจียวหกสิบ มาม่าสามสิบ น้ำอัดลมสามสิบ กาแฟสามสิบ น้ำแข็งยี่สิบ ต่อแก้ว ลงทะเบียนเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเอาของส่วนกลางไปชั่งน้ำหนัก แล้วก็ให้ลูกหาบแบกขึ้นไป แล้วสัมภาระส่วนตัวของเราแต่ละคนก็จะแบกกันไปเองนะครับ หรือถ้าใครอยากจะให้ลูกหาบแบกสัมภาระส่วนตัวด้วยก็กิโลละสี่สิบบาทนะครับ เอ้ย กิโลละสามสิบบาท อ่ะคุณครับ อันนี้คุณคุณจะไปกรุงเทพเหรอ
วงหมอลำ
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 ไอ้เหี้ยใหญ่ไปไหนเนี่ย เท่าไหร่กิโล
ยี่สิบกิโล
ยี่สิบกิโลหกร้อย ขาเดินลงเนี่ยเดินลงกี่นาทีได้คนนักท่อง
อันนี้ก็ประมาณสักสี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโมงใช่ไหมผม
ถึงหกชั่วโมงเลย
อ๋อแป๊บเดียว บ่ายโมงก็ถึง
โอ้แป๊บเดียวเลยเนาะ
ฟังหมอลำได้สองคอนเสิร์ต
ที่วัดดูฟังหมอลำไปสองคอนเสิร์ตแล้วกัน
เส้นทางที่จะขึ้นสู่ลานสนของภูสอยดาวนะครับ ระยะทางทั้งหมด หกพันห้าร้อย เมตรนะครับ แล้วเขาจะแบ่งเป็นเนินนะครับ เนินแรกก็คือเนินส่งญาติ เนินต่อมาก็คือเนินปราบเซียน เนินป่าโก เนินเสือโคร่ง และสุดท้ายก็คือเนินมรณะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดผู้พิชิต แล้วก็เดินไปอีกประมาณ แปดร้อย เมตรก็จะถึงลานกลางเต็นท์ครับ ตรงที่หินสุดก็น่าจะเป็น เนินมรณะนะครับใช้เวลาเดินประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมง ที่เที่ยวด้านบนก็จะมีน้ำตกภูสอยดาวแล้วก็ลานสนก็คือที่กางเต็นท์นะครับแล้วก็ยอด สองพันสิบสอง ของภูสอยดาวแล้วก็น้ำตกธารสนครับส่วนข้อปฏิบัติก็คือที่เขาแนะนำก็คือให้เดินเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบนำน้ำไปเพียงพอไม่ทิ้งขยะไม่ส่งเสียงดังไม่รบกวนสัตว์ป่าอะไรต่างๆครับของอุทยาน
เท่าไหร่วะใช่ไหม
ถ้ารวมของหนูของหนูหกร้อย
ยังไม่รวม
สี่พัน ทั้งหมด สี่พัน บาทประมาณ สี่พัน บาทรวมทั้งกองกลางขาขึ้นอย่างเดียวถ้าขากลับอีก สี่พัน ก็เกือบหมื่น
เราก็กินเยอะๆไง
เออ
ถ้าเหลือเราก็ฝากพี่ๆข้างบนเรามีน้ำใจ
พร้อมกันหรือยังครับทุกคน
พร้อมแล้วครับ
ขอเสียงหน่อยทีมพิการคนพิการอยากขึ้นภูทำการอำลาลูกเป็นครั้งสุดท้าย
อะไรครับเนี่ย อย่าพูดว่าอย่างนั้นสิ
เบบีทำไรลูก
กินข้าว
คิดถึงพ่อไหม
เดี๋ยวนะกูพ่อ
อ๋อโทษ Energy Energy บูดบูด ชีวิตนะชีวิต
ข้างบนหนาวกว่านี้
ใครหลีคิดไว้
เลยอ่ะไม่ที่แรกอ่ะกินข้าวก่อนไหม
ไม่เป็นไรมีแล้วนี่จะเป็นน้ำตกภูสอยดาวนี่ครับทางเข้าจะมีร้านอาหารซื้ออาหารได้ฝั่งตรงข้ามก็จะมีร้านอาหารนะครับรถมาจอดส่งเราตรงนี้เราก็เดินเข้ามาค่าผ่านด่าน นำไปเลยถ่ายรูปก่อนเอาพร้อมยัง
จะถ่ายรูป มึงอะพร้อมยัง
กูไม่พร้อมกูปวดเข่าและนี่คือผู้นำทางทริปของเราชื่อว่ามีการเลท่าด้วย ตอนนี้เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีเริ่มเดินทาง หกจุดห้า กิโลเมตรลานสนภูสอยดาวไป ไปกันไปกันเลยไป <laughs> ไม่อยากไป ไอ้ที่ว่าเดินช้าๆไม่ใช่อะไรนะเจ็บหัวเข่าอยู่โอ้ยนั่งก็โอ้ยลุกก็โอ้ยขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนจะเข้าพื้นที่ป่าเขาครับ Energy ชั้นสี่แล้ว Energy Energy ไปกันต่อไปไปไป ต้นไม้ใหญ่มากโอ้โห โอ้ยต้นนี้ครั้งที่แล้วเรายังไม่เห็นว่ามันใหญ่ขนาดนี้เลยนะ เหงาแย่เลยไม่อยู่ต้นเดียวเลย ไป เนินที่สองแล้วไปกันต่อ ว้าว ว่างมาก ก่อนจะถึงลานสนนี้ถึงลานมีนก่อนไหม ทุกคนคือ เมื่อกี้แวะกินข้าวเพราะว่าหิวมากตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไร อุ้ย แม่งอะไรเยอะแยะ เมื่อกี้ถามพี่ลูกหาพี่ลูกหาบอกว่าถ้าใครที่เดินมาระหว่างทางแล้วไม่ได้ฝากกระเป๋าหรือไม่ได้ไม่ได้จ้างลูกหาบเนี่ยมาจ้างระหว่างทางได้พอจะคิดถูกลงนิดนึง กิโลละสามสิบเป็นกิโลละยี่สิบยี่สิบห้าก็ว่ากันไปส่วนเราก็ ยังไหวอยู่แบกต่อผ่านมาสองเนินแล้วครับเนินต่อไปจะเป็นเนินเนินอะไรป่ากอ จะมรณะก่อนถึงเนินมรณะไหม ไป ของเนินที่สาม เนินที่สาม ป่ากอ ป่ากอ พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก แมงเยอะนัด ไป สมอนันจูทบานทำงานทำการสุดแสกข้างเล่น ต่อไปจะเป็นเนินที่สี่ เนินรองสุดท้าย เขามีคอมเมนต์ใน โซเชียลว่า ภูสอยดาวเนี่ย ระหว่างทางมีเสือด้วย แล้วก็ มีคนไปตอบคอมเมนต์ว่ามีเสือจริงๆเป็นเสือโคร่งนะครับ แล้วเราก็กำลังจะขึ้นไป ที่เนินเสือโคร่ง โอ้โหวิวสวยมาก อะไรนะ ว่าไงนะ นี่มันก็ผ่านมานานแล้วเนี่ย สองจุดห้าเหรอ เพลงที่ฟังเวลาเดินป่า อ้าวเฮียดับเลยสัญญาณไม่มี ทุกคนทุกคน ถึงแล้ว พวกเรารอดแล้วพวกเรารอดตายแล้วเย้ เนินสุดท้ายเราจะขึ้นที่ชื่อเนินว่าอะไรนะ
เนินมรณะครับ
มรณะ
ชันที่สุด
แค่ชื่อก็รู้แล้วว่าเสี่ยงตายมากรุ่นปู่เราเดินป่าเขาจะเดินแบบนี้นะครับนี่ ไม่รู้ใส่ปัดยุ่งปัดอะไรไม่รู้นะโอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นเนินมรณะกันบายบาย ตอนนี้สภาพอากาศฝนตก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับต้องใส่เสื้อกันฝนแล้วนะจ๊ะเหมือนเต่าเลยวะ เราจะขึ้นเนินมรณะด้วยสภาพนี้จริงดิวิดวิวไอ้เหี้ยใส่ได้ห้านาทีฝนหยุดอีกแล้ว โอ้โหถึงแล้วนะครับโอ้โหนี่ยังไม่รู้สึกเหนื่อยอะไรเลยถึงแล้วอะไรวะที่เขาบอกว่ามันลำบากมันเหนื่อยมันอะไรตรงไหนตอนไหน ที่หลังมึงหาที่เหนื่อยๆกว่านี้ให้กูหน่อยนะ รองเท้าแตะฉันกับเนินมรณะอะไรจะชนะมาดูกันสิแม่ถามขั้นหนึ่งสั้นๆจะเลิกขึ้นมาหาพ่อมึงบ่ ว้าวโอ้ดีตกลงมาเลยตกลงมา ไหวไหมครับนะ ถ้าไม่ไหวแบ่งให้ผมแบกได้นะผมยังไหวอยู่ ผมเอากิโลละหกสิบบาท แต่ถ้านะตัดสินใจที่จะจ้างตอนนี้เหลือห้าสิบบาท ต่อกิโลสนใจไหม เกรงใจ <laughs> นะบอกกูหนักจะตายแล้วต้องมาคุยกับมึง เองที่นี่สวยมากเลยอ่ะ อยู่ที่กลางเนินมรณะ ตอนนี้คุณลุงบอกว่าเหลืออีกประมาณหนึ่งกิโลนะครับจะถึงยอดแล้วครับทุกคนกั้นใจเอาไว้ครับทุกคนใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้ความจริงแล้ว เลยเนินมรณะมาแล้วจ้ะ ต่อไปก็เดินไปที่ลานสน ฝนตกบ้างหยุดบ้างนะครับผม ได้แรงแกง ไหนมึงวะ แต่มองไม่เห็นหมอกทั้งนั้นเลย นี่ครับเนื่องจากช่วงนี้ฝนตกทุกวันแล้วตรงที่กลางเต็นท์น้ำมันท่วมใช่ไหมครับนี่เขามีการทำทางระบายน้ำในที่สุดก็มาถึงแล้วสิบสี่ สี่สาม หกชั่วโมงพอดี เรื่องตลกคืออะไรรู้ไหม กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาเต็นท์มาหรือเปล่าตอนที่จะเดินทางมา แล้วพอมาถึงที่นี่สรุปแล้วนอนเต็นท์ของอุทยานแล้วเต็นท์ของอุทยานก็คือเหมือนของกูเป๊ะ ไอ้เหี้ยดีที่กูไม่เอามาเฮ้ยเก่ง มึงทำข้าวหกเหรอวะทำไมหมดเร็วจัง
ไม่ข้อหกลงท้องกู
ไอ้เหี้ยแดดมาแล้ว แดดมาแล้วคุณผู้ชม เรียบร้อยแล้วครับ พื้นที่ส่วนกลางของเรา เริ่มตากเสื้อผ้ากันแล้ว นี่ครับตรงนี้ก็เป็นที่กางเต็นท์นะครับทั้งหมดนี้เลยลานกางเต็นท์ที่หนึ่งนะครับส่วนฝั่งนู้นด้านหลังก็จะเป็นลานกางเต็นท์ที่สองครับแล้วฝั่งนู้นจะเป็นห้องน้ำห้องน้ำนี้ต้องเอาถังนี้ไปขนเอาเองถ้าจะอาบสองถังสามถังก็ขนเอาเอง นี่บรรยากาศตอนเย็นที่ภูสอยดาวได้เวลาอาบน้ำแล้วการอาบน้ำคือต้องตักน้ำเองอ๋อมีก๊อกแล้วครับเดี๋ยวนี้ เมื่อก่อนคือต้องไปตักตรงนู่นพัฒนา ต่อไปจะมีฝักบัวตามไปดูการอาบน้ำที่ภูสอยดาวเดินแบบผู้เฒ่า สองถังน่าจะได้ไหม พอดีนะ ถ้าไม่ได้ก็แก้ผ้าแล้วก็เดินมาตักน้ำก่อน นี่ โอเค ได้เวลาอาบน้ำ เรียบร้อยครับอาบน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปนั่งรับอากาศบริสุทธิ์ดูพระอาทิตย์ตกซึ่งมองไม่เห็นพระอาทิตย์เลยที่ริมผาตรงจุดชมวิวแล้วก็ตรงนี้จะมีสัญญาณโทรศัพท์ด้วยครับนี่ก็ประมาณหกโมงแล้วไม่เห็นพระอาทิตย์เลย ในดวงอาทิตย์ ถึงเวลาแล้ว บรรยากาศนั่งชมทะเลหมอก ดีจัด นี่ครับบรรยากาศตรงหน้าผานะครับ มองลงไปจะเป็นจุดกลางเต็นท์ของภูสอยดาวครับผมลานสนบรรยากาศตอนพระอาทิตย์ตกครับซึ่งวันนี้พระอาทิตย์ไม่ได้มาตามนัดนะครับตรงนี้สูงมากเลย นี่ครับบรรยากาศตอนช่วงเย็นของภูสอยดาวครับ เออ ประมาณนี้เลยหลังจากนี้เราจะไปทำกับข้าวกินกัน นี่คือหมูกรอบที่เราแบกขึ้นมาไม่ใช่แบกสิเราให้ลูกหาบหาบขึ้นมา
มาม่าด้วย
มาครับทุกคนครับยวบยวบครับทุกคน ผัดเผ็ดหมูกรอบไม่กินนะครับผมนี่เครื่องแกงของ คนหาดใหญ่นะครับ อย่างนี้นะเพราะว่าเป็นที่มันน้อย
เดี๋ยวเรามา ลุงไส้กรอกไหม
เรียบร้อยครับ นี่ครับผม เครื่องแกงหมูกรอบแบบว่าแซ่บๆภาคใต้เดี๋ยวมาชิมดู มาครับผมเครื่องแกงหมูกรอบไข่เจียว อืม หยบหยบเลยเหรอ เอาแกงดึงนะ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้า แล้วก็เช้านี้เราจะ ไป ตรงเขตแดนกันนะครับโอ้โหว้าว อุณหภูมิเมื่อคืนคือประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศาคือไม่คิดว่าจะหนาวขนาดนี้ไม่ได้เอาเสื้อกันหนาวอะไรมาเลยสำหรับใครที่หน้าฝนไม่รู้จะไปไหนก็ลองแวะมาที่ภูสอยดาวดูนะครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้เดี๋ยววันนี้เห็นว่าทีมงานจะไปน้ำตกกัน ไม่ค่อยน่าเดินเท่าไหร่น่าจะนอนดูวิวสวยๆอยู่ที่เต็นท์เช้านี้ไม่มีคนมาดูพระอาทิตย์ขึ้นเลยเพราะว่าไม่มีพระอาทิตย์ให้ดูหลักเขตแดนประเทศไทยเป็นตาครุฑ สร้างขึ้นเมื่อปีสองห้าสี่ห้าวันที่ยี่สิบเก้าเดือนกันยาฝั่งนี้ก็จะเป็นประเทศลาว นี่ถ้าเรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือเราอยู่ ระหว่าง ไทยกับลาว และนี่คือเขตแดนของประเทศไทยและประเทศลาวครับผมไม่มีอะไรเพราะว่าดูพระอาทิตย์ขึ้นไม่ได้ ในช่วงเดือนตุลาคมถึงมกราคมจะพบพืช ล้มลุกชนิดหนึ่งที่มีเหง้าสั้นๆอยู่ในดินแต่จะชูช่อสีขาวสูงไม่เกินห้าสิบเซนมณีเทวาอีกด้วย อ๋อเป็นเรื่องราวของดอกกระดุมเงินช่วงเดือนตุลาถึงมกราซึ่งตอนนี้ ยังไม่มี น่าจะสวยนะ เขาถึงเอามาเขียนสลักไว้ขนาดนี้ นี่น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเต็นท์ introvert แบบ ไม่อยากจะธุระเอาใครก็เลยมากางโดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเลคนเดียวใคร introvert เข้ามากางแถวนี้ได้เต็นท์อุทยานเนี่ยจะมีหลายแบบไซส์นี้ก็จะเป็นแบบที่น่าจะราคาถูกกว่าสีขาวที่ผมให้ดูเมื่อวานคือจริงๆแล้วอ่ะเจ้าหน้าที่ถามว่าต้องการจะให้คืนเงินให้ไหมหรือว่าทำบันทึกอะไรไหมเพราะว่าเต็นท์เนี้ยมันจะราคาราคาถูกกว่าเต็นท์สีขาวเดี๋ยวเราจะกลับไปที่ลานกางเต็นท์ลานสนเพื่อไปทำกับข้าวนี่ฝนเริ่มตกอีกแล้วสลับฝนสลับหมอกโอ้เฮ้ย คือทุกคนอาจจะงงว่าทำไมมันลื่น ดูทางคือดูฝนมันก็จะประมาณนี้ ล้างเท้าก่อน นี่เป็นลำธารลำธารนี้จะอยู่แบบ รอบๆลานกางเต็นท์เลยอะ ระหว่างรอเพื่อนๆตื่นครับ เอาเก้าอี้มานั่งเล่นเน็ตข้างบนเผื่อมีใคร ตามหาว่าเราสูญหายไปไหน หมอกหรือฝนวะเนี่ย ตอนนี้ต้องใส่เสื้อสองชั้นแล้วไม่ได้เอาเสื้อกันหนาวมา ตรงนี้แหละที่เราจะนั่งกัน เปลี่ยนที่หน่อยเพราะว่าตรงนั้นอยู่ใต้ต้นไม้กลัวต้นไม้จะหล่นใส่หัว อันตรายหน้าผาสูงชันห้ามเข้าใกล้ เราจะอยู่ห่างๆหน่อยแล้วกัน อันนี้คือห่างพอ นี่ครับข้างบนก็จะมีสัญญาณ ห้าจี ประมาณนี้ หนาวชิบหาย ลงแล้ว ทุกคน มองแบบเยอะสัสๆเมื่อวานถามพี่ๆเจ้าหน้าที่ว่าอากาศที่นี่มันหนาวแบบนี้ตลอดทั้งปีไหมเขาบอกว่า มันจะเป็นแบบนี้ตลอดทั้งปีเลย รวมถึงช่วงหน้าร้อนของประเทศไทยด้วยคือช่วงประมาณแบบเมษาพฤษภาที่นี่ก็ยังอากาศดีแต่มันอาจจะไม่หนาวเท่าช่วงหน้าหนาวหรือช่วงหน้าฝนแต่ช่วงหน้าฝนแบบนี้ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ สิบแปด สิบเก้า องศานะครับสำหรับผมแล้วคือ สิบแปด สิบเก้า ธรรมดาเนี่ยไม่เป็นไรแต่พอ สิบแปด สิบเก้า องศาแบบที่ไม่ได้เอาเสื้อกันหนาวมาแล้วก็มันมีลมกระโชกกระชากเข้ามามันเลยทำให้หนาวกว่าเดิมเดี๋ยวเราจะกลับไปทำข้าวเช้าอ่าเช้ากินหมูทอดแล้วก็นึ่งข้าวเหนียวทุกคนอาจจะสงสัยว่าเวลามาแคมป์แบบนี้แล้วนึ่งข้าวเหนียวเนี่ยนึ่งยังไงเนี่ย
อันนี้เป็นข้าวเหนียวนะครับเป็นข้าวสารจากจังหวัดกาฬสินธุ์
อ่า
เอาขึ้นมาบนภูสอยดาวแล้วก็เขาเรียกอะไรแช่น้ำแช่น้ำก่อน
แช่น้ำก่อนอ่า
ให้ข้าวอ่อน แล้วก็เอามานึ่ง
หมวกกับเปียกเลย
เฮ้ยทำไมอุปกรณ์การนึ่งคุณเอาขึ้นมาได้มันเล็กเหรอมันขนาดเล็ก
ก็ขนาดเล็กไง
ป๊าด
คืบเดียว แบบนี้ไง
เปิดออกเปิดออกดู
มันบ่คือกันซุมนี้เห็นบ่
ไอ้เหี้ย
เม็ดข้าวสวย
มันสุกไหมเนี่ย
คนละเรื่อง
สุกแล้ว
มันหอมดีนะ
คนละอันจ้ะ
เชี่ยหอมเลยอะ
แต่มันค่อนข้างแข็งกว่าข้าวอ่ะ
แล้วอะไรที่ไม่แข็ง
ๆแข็งแข็ง
หำ
ไปหาโอวัลตินกิน หนึ่งแก้วสามสิบบาท อืม ขนาดน้ำเดือดเดือดยังไม่ค่อยร้อนเลยหนาวเกิน
ยังกว่า
ปลาบอง
ก็ยัง
ยอดทานตะวัน
เราตะวัน
อืม
เอาไหม
แซ่บหลาย
เอาก่อนเอาก่อน
กินเร็ว
เหมือนพวกสร้างหนังไง production
แม่ไม่กินของจากคนแบกหน้าใช่ไหม
ต้องแบ่งก่อน
กำลังดังไฟนะครับ
คนดัง
นี่เป็นคนดังนะครับสามคนนี้เป็นคนดังไปไหน
ไปน้ำตก
น้ำตกชื่อว่าโตนงาช้างหรือเปล่าห้าร้อยเมตรใช่ไหม
ตามป้ายเลยห้าร้อยเมตร
ทางสบายมีเซเว่นไปเที่ยวน้ำตกกันครับบายบายแบบนี้ไอ้เก่งถึงแล้วน้ำตก
เขาเขาบอกว่าไปตามลูกศร
แต่ยังหาที่ไปไม่เจอ
ไหนอะไหนลูกศรมึงเอาดีๆ ใสแล้วมึงต้องไปทางนี้เหรอ
ไม่รู้
นี่คือทางหลักที่เขาใช้งานอยู่ใช่ไหมไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ใกล้ถึงแล้วทุกคนไอ้เหี้ยวนกลับมาที่เดิมอะไรวะเนี่ย เดินหาป้าย แล้วก็จะเจอ นี่ไงป้าย เจอหมู่บ้านเหรอไอ้สัตว์สุภาลัยอ๋อที่พักลูกหาบว้าวสวยมากเริ่มมีชื่อแสดงว่าใกล้ถึงแล้วน้ำตกทานสน อะไรครับเนี่ย มีการโรยตัวด้วยเหรอเว้ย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 
น้ำไง ว่ายังอาบน้ำเลยได้ไหม
แม่แม่ถามสักคำสั้นๆได้ป่ะลูก
มานั่งไหนล่ะแม่
ลงมาพองติ
<laughs>
เดี๋ยวเพื่อนจะอาบน้ำล้างหน้าตรงนี้แล้วเราจะเยี่ยวตรงนี้นะครับ นี่เป็นคนร่วมทริปใหม่ของเรา
สวัสดีค่ะ
มาจากไหนครับ
มาจากอุบลค่ะ
อุบลอ๋อ
แมนสาวอุบล
สาวอุบล อุบลนี้ต้องโขงเจียง
ยังคอยรัก ใช่เพิ่งไปมาเลยผาศก
นี่ไปที่ไหนมา
เขาหลวงนครศรีค่ะ
อ๋อเขาหลวง
ไม่โอเค
มันดิบชื้น
มัน
แล้วก็มีเอ่อ
ภาค
ทากทากเยอะ
นี่ยังอยู่ที่ขาอยู่นะเลยพี่เดือนกว่าแล้วยังยังไม่หายอ่ะ
โอ้โหไม่มีใครอะคนใต้ก็เดินป่าเหนือ feel แบบมานั่งแช่น้ำชิลๆวิวไม่ค่อยว้าวแต่ทางลงว้าว นี่ครับเป็นน้ำตกไหลเป็นทางน้ำลงไปด้านล่างคุณให้คะแนนกี่คะแนนเนี่ยน้ำตกที่คุณเดินมา
สวยดีนะครับ ตอนหมอกอุ้ยอายถามว่าให้คะแนนสิบสิบนะให้สักประมาณแปดประมาณเก้า
สิบนาที อ่า โอ้โห
ถ้าหน้าหน้าหน้าน้ำที่น้ำมากกว่านี้ก็จะโอเคกว่านี้
โอ้คุณให้คะแนนเท่าไหร่ครับครับ
ผมให้ประมาณประมาณหกครับ เพราะว่า
อืม
น้ำน้อยน้อยไปนิดนึง
ผมให้สองครับโอเค bye bye โอ้ เฮ้ยพอมาตรงนี้ให้เพิ่มอีกสองคะแนนเป็นสี่คะแนนเลย สวย เริ่มหิวข้าวแล้วน้ำตกธารสนเนี่ยจะอยู่ห่างจากแคมป์ของเราประมาณห้าร้อยเมตรครับถ้ำนาคา
ไม่เหมือนจริง
มันมีหลักหลักอะไรหลักยังไง
คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรวะต้น
มันก็เป็นที่พักปัจจุบันนี่แหละ
เป็นที่พักของอ่า โฮจิมินห์ไป จากน้ำตกคืนสู่สามัญพามาดูตลาดเต็นท์ครับนี่จะเป็นงานเต็นท์เอ็กโปรครั้งที่หนึ่งวันนี้สวยนะนี่ใช้ได้เลยนี่มีหลายแบบโอ้มีแบบใหญ่ด้วยนี่ครับมีแบบหลายเต็นท์หลายรูปแบบเต็นท์ของอุทยาน ไปหาอะไรกินดีกว่า เชฟหลับส่วนข้าวไข่เจียวคนต่อแถวยาวเอากล้องมาแต่ไม่ยอมมาถ่ายเพราะขี้เกียจหรือกระเป๋าแล้วมึงเอามาตากล้องส่วนตัวแล้วเดี๋ยวเขาถ่ายเสร็จเขาจะไปติดบนจานแล้วตอนลงไปคนก็จะไปซื้อตกเย็นแล้วเก่งพากูไปไหนเนี่ยเฮ้ยสวยอันนี้เราเดินรอบหน้าผามาครับตรงรอบหน้าผาคือเดินเลยจากจุดที่เราตั้งแคมป์มาประมาณกิโลหนึ่งวิวธรรมชาติแล้วตรงนี้ก็มีสัญญาณด้วย
ใช่
คือถ่ายได้ทุกที่อ่ะตรงไหนก็ได้อ่ะตรงไหนก็สวยเดินเล่นเพื่อรอเชฟตื่นนะครับตรงนี้คือเราเดินไปปุ๊บเราก็จะไปประจบกับไอ้หลักเขตแดนที่เราไปเมื่อเช้าตรงนู้น ดอกหัวนาคนี่คือสวยมากนะถ้าบานเต็มพื้นที่เนี่ยโอ้ฝั่งนู้นก็สวยอ่ะคือตรงไหนก็ได้อ่ะถ่ายได้หมดคุณผู้ชมมาเลยมา มาสิ ให้เลี้ยวซ้ายห้ามตรงไปเด็ดขาด ไอ้เก่ง
อะไร
อย่าไป ทำไมเขาถึงไม่ไปฝั่งนู้น
มันเป็นฝั่งลาวแล้วครับ
เราต้องเดินวนกลับมา
สีชมพูแดงแก้มม่วง
ดูชอบ ดูชอบสำเนียงมึงฟังอ่านต่อเลย
และชื่อแสนจะไพเราะมณฑาดอยมณฑาดอยเป็นเป็นไม้เฉพาะภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประเทศไทยจะพบเฉพาะทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่มีความสูงระหว่าง หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันแปดร้อย เมตรและปัจจุบันอยู่ในสภาพใกล้สูญพันธุ์
เอาไปเจ็ดคะแนนน้องเก่งอ่านออกเสียง ไหนอะ อยากให้ทุกคนมาดูที่นี่มาก <laughs> สวยมากถ่ายได้ทุกจุดทุกที่ ถ่ายได้ทุกมุมคุณจะถ่ายตรงไหนล่ะถ่ายได้หมดคุณจะถ่ายตรงไหนผมถามคุณหน่อยมันมีทุกที่ให้ถ่ายรูปแนะนำเลยทุกคนถ้ามานะถ้าขึ้นไปที่ตรงหน้าผาแล้วก็เดินวนรอบเนี้ยก็เดินวนกลับมาที่แคมป์เหมือนเดิมเนี่ยประมาณสองกิโลผมบอกคุณเลยว่าสวยจริงเป็นร้อยจุดคุณถ่ายรูปได้เป็นร้อยใครอยากจะขึ้นมาพรีเวดดิ้งคือที่นี่แนะนำมากเลยโอ้แล้วสวยจริง กลับมาแล้วครับเชฟเชฟทำอะไรครับจากเชฟคุณลงมาเป็น
กูเป็นเด็กครัวแล้วดิ
เด็กครัวแล้วเหรอวันนี้เมนูตอนเย็นคุณจะทำอะไรพวกผมกิน
อะไรนะผัดพริกแกงอะไรผัดพริกแกงหมูกรอบอะเครื่องแกงหมูกรอบทำไงเอากูเป็นคนอีสานกูทำไม่เป็นไง
เครื่องแกงหมูกรอบ เดี๋ยวผมจะบอกว่าใส่อะไรบ้างแล้วให้โหน่งเป็นคนปรุง
ใส่ข้าวคั่วไหมเหมือนก้อยไหม
ข้าวคั่วไม่ใส่ใส่ทำเพี้ยอะไร ขวดไหนนะกินแล้วขึ้น
วันนี้กินแล้วขึ้น
ขอให้ต้นกินสักห้าแก้วอะ
<laughs> อันนี้ชื่อเมนูอะไรอ่ะเก่ง
เครื่องแกงหมูกรอบชะอม
กินข้าวน้ำกันเด้อสำหรับคืนนี้อิ่มแล้วได้เวลานอน พรุ่งนี้ก็ต้องลงแล้วใครจะไปเดินป่าหรือจะไปเที่ยวป่าไหนก็ชวนผมได้ครับถ้าผมว่างอาจจะมีโอกาสได้ร่วมทางกันครับผมไปนอนกันดีกว่า เรียบร้อยครับทริปภูสอยดาวจัดไปได้เหงื่อทริปหน้าไปไหนอีกรอติดตามนะจ๊ะบ๊ายบาย